โอเคนะครับได้แล้ว อ่าต่อไปเรื่องของ วิวัฒนาการของเซลล์นะครับในการเกิดเซลล์เริ่มต้นเนี่ยนะครับมันเกิดยังไงบ้างอ่าเรามาดูครับ ลบนี้ให้ โอเคครับ อ่า การเกิดเซลล์ใหม่ๆนะครับต้องเริ่มจากโครงสร้างที่มันง่ายๆก่อน นะครับ โครงสร้างเริ่มต้นที่ทำให้เกิดเซลล์เรียกว่าโปรโตเรียกว่าโปรโตเซลล์หรือเซลล์เริ่มต้นนั่นเองนะครับ ก่อนอื่นมันจะมีแค่ดูรูปนะครับ ดูนะ เนี่ย เริ่มต้นแล้วมันก็จะเป็นถุง นะครับเป็นถุงเฉยๆยังไม่มีอะไรซับซ้อนมากนะครับ เป็น lipid vesicle lipid vesicle หมายความว่า ถุง vesicle แปลว่าถุงนะครับถุงของลิปิด นะครับ อันแรกนะ เป็นถุงของลิปิดแล้วก็มีเยื่อหุ้มนะครับนี่มีเยื่อหุ้มนะครับ มีเยื่อหุ้มเฉยๆ เยื่อหุ้มนี้นะครับเป็นเยื่อหุ้ม ที่ห่อหุ้มเอาของเหลวเอาไว้ข้างในแค่นั้นนะครับเหมือนกับนึกภาพเหมือนกับลูกโป่งที่มีน้ำอยู่ข้างในตอนแรกเป็นแค่นั้นนะครับ ต่อไป เมื่อเวลาผ่านไปปั๊บ นะครับที่เยื่อหุ้มเนี่ย มันก็จะมีโครงสร้างที่แทรกเข้าไป นะครับเห็นไหมมันเริ่มมีโครงสร้างที่แทรกเข้าไปแทรกเข้าไปแทรกเข้าไปนะครับ ฐานะ โครงสร้างเหล่านี้นะครับเมื่อแทรกไปมากขึ้น นะครับมันก็แยกเป็นกี่ชั้นทีนี้ดู นะครับ มันก็ แยกเป็นถุงย่อยอีกทีหนึ่งที่มีโครงสร้างซับซ้อนมากขึ้นเห็นไหมครับ ดูรูปนะ แต่ก่อนเนี่ยเยื่อหุ้มมันเป็นธรรมดาใช่ไหมครับ ดูนะ เริ่มต้นเนี่ยเยื่อหุ้มยังไม่มีอะไรอยู่เห็นไหมครับ เยื่อหุ้มยังมีอะไรแทรกอยู่ ทีนี้พอมี องค์ส่วนประกอบอื่นมันแทรกเข้าไปที่เยื่อหุ้มพวกนี้ นะครับมันก็ทำให้เยื่อหุ้มเซลล์มีความซับซ้อนมากขึ้น นะครับกลายเป็นโปรโตเซลล์นะครับ โปรโตเซลล์ ฐานเนาะ อันนี้คือการเพิ่มความซับซ้อนของเยื่อหุ้มเซลล์คือเริ่มจากเยื่อธรรมดานะครับ แล้วมีโครงสร้างแทรกเข้าไปก่อน โอเคนะครับจากนั้นเนี่ย เมื่อมีโครงสร้างที่แทรกเข้าไปแล้วเยื่อหุ้มเซลล์เนี่ยมันก็จะ เห็นไหมฮะ มีการเรียงตัวกัน นะครับเป็น สองชั้น โครงสร้างนี้เรียกว่า โครงสร้างนี้เรียกว่าอะไรเคยได้ยินไหมครับ เรียนตอนม สี่ ก้อนแต่ละก้อนนี้เรียกว่าอะไร ขยายออกมาดูปั๊บ เนี่ย ก้อนแต่ละก้อนนี้เรียกว่า เคยได้ยินว่าฟอสโฟลิปิดไหมครับ ฟอสโฟลิ ปิดอ่านว่า ฟอสโฟ ลิปิด ขยายออกมาดูนะครับ มันจะเป็นอย่างนี้ แป๊บหนึ่งฮะ เนี่ยขยายออกมาดูจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ ฟอสโฟลิปิด ไอ้ก้อนที่มันเรียงกันเป็นชั้นนะครับ ฟอสโฟลิปิดจะมีลักษณะแบบนี้ซึ่ง มันจะแบ่งเป็นส่วนสีแดงนะครับส่วนส่วนที่เราเรียกว่าส่วนหัว ส่วนหัวแล้วก็สีเขียวด้วยนะ เรียกว่าส่วนหัวครับ มีสีแดงกับสีเขียวเป็นส่วนหัว ส่วนที่เป็นสีแดงอย่างเดียวจะเป็นส่วนของ หมู่ฟอสเฟต สีแดงนะ อันนี้เป็นหมู่ฟอสเฟต ส่วนสีเขียวนี้เป็น กลีเซอรอล
กลีเซอรอล
กลีเซอรอล ครับ อาจจะได้หน้าเดียวแหละ ครับ กลีเซอรอลนะครับ นี่คือส่วนหัวนะ ส่วนหัวมีสองอย่างคือหมู่ฟอสเฟตกับ กลีเซอรอลนะครับส่วนที่เป็นสีน้ำเงินนี้ เรียกว่าส่วนหาง ส่วนหางครับ ส่วนหางนี้เกิดจาก เกิดจากกรดไขมัน สีน้ำเงินนะเป็น กรดไข มันนะครับ โอเคอีกรอบหนึ่ง โมเลกุลฟอสโฟลิปิดมีส่วนประกอบหลักๆอยู่สองส่วนแยกกัน คือส่วนหัวกับส่วนหางนะครับส่วนหัวมีส่วนประกอบย่อยสองอย่างอีกสำคัญก็จะมีหมู่ฟอสเฟตกับ กลีเซอรอลนะครับส่วนหางมีอย่างเดียวคือกรด ไขมันทีนี้มาดูรายละเอียดเพิ่มเติมครับ หมู่ฟอสเฟตนี้ นี่นะครับ จะมีขั้ว จะมีขั้ว กลีเซอรอล ไม่มีขั้ว นะครับ คือขั้วคือพวกขั้วบวกขั้วลบอย่างเงี้ย ฐานนะครับซึ่งอันนี้จะเป็นลบนะครับ ขั้วลบ คือมีประจุนั่นเองนะครับ หมู่ฟอสเฟต มีขั้วเป็นขั้ว ลบกลีเซอรอลไม่มีขั้ว ส่วนกรดไขมัน ไม่มีขั้ว ไม่มีขั้วนะครับ โอเคนะครับ ต่อมา การที่ ส่วนหัวมีหมู่ฟอสเฟตกับกลีเซอรอลนั้นอันหนึงมีขั้ว อันหนึงไม่มีขั้วเวลามารวมกันมันจะกลายเป็นมีหรือไม่มี
มี
มันจะมีขั้ว เพราะนั้นเนี่ย สรุปก็คือส่วนหัว
มีขั้ว
สรุปนะครับ ส่วนหัว จึงมี ขั้ว ส่วนหาง
ไม่มีขั้ว
ไม่มีขั้วนะฮะ โอเคไหมครับ ต่อมาครับ ส่วนหัวมันมีขั้ว การมีขั้วนี้มันจะหันเข้าหาน้ำครับ มันจะหันเข้าหาน้ำ จะหัน เข้าหา น้ำ โอเคไหมครับมีขั้วจะหันเข้าหาน้ำเพราะว่าน้ำมีขั้วเหมือนกัน นะครับ ส่วนส่วนหางไม่มีขั้วนี้จะ หันหนี น้ำ นะครับหรือหันออกจากน้ำนั่นเองนะครับ โอเคไหมครับ เพราะเมื่อมันหันเข้าหาน้ำเราจะเรียกว่า ส่วนชอบน้ำนะครับ
ส่วนชอบน้ำ
เรียกว่า ส่วน ชอบน้ำ นะครับภาษาอังกฤษเรียกว่า hydrophilic hydrophilic นะครับอ่านออกไหมอ่านเขียนเพิ่มเติมให้ อ่านว่า hydrophilic นะครับ ส่วนชอบน้ำมันชอบน้ำเพราะมันหันเข้าหาน้ำมันหันเข้าหาน้ำเพราะว่าส่วนนั้นมันมีขั้ว นะครับ เพราะฉะนั้นส่วนหัวจะหันเข้าหาน้ำนั่นเอง เรียกคุณสมบัตินั้นว่า hydrophilic นะครับ ส่วนหางทีนี้ ส่วนหางจะหันหนีน้ำนะครับเราเรียกว่าส่วนไม่ชอบน้ำ ส่วน ไม่ชอบ น้ำนะครับภาษาอังกฤษเรียกว่า hydrophobic อ่านว่า Hydrophobic นะครับ ส่วนไม่ชอบน้ำมันหันหนีน้ำเพราะว่ามันไม่มีขั้วนะครับ โอเคไหมครับ ส่วนมีขั้วจะหันเข้าหาส่วนมีขั้วแสดงว่าน้ำเป็นโมเลกุลที่มีขั้วนั่นเองนะครับ โอเคนะครับเพราะน้ำเป็นโมเลกุลที่มีขั้วนะครับเพราะส่วนหัวก็เลยหันเข้าหาน้ำโอเคไหมครับทีนี้ย้อนกลับมาครับเซลล์ปกติมันจะอยู่ในบริเวณที่มันมีน้ำล้อมรอบนึกภาพนะครับเซลล์จะอยู่ในบริเวณที่มีน้ำล้อมรอบเพราะฉะนั้นเนี่ยโมเลกุลของฟอสโฟลิปิดมันก็เลยต้องเรียงตัวกันเพื่อไม่ให้ส่วนหางเนี่ยมันโดนน้ำฐานะแล้วมันทำอย่างไรทีนี้ถึงจะทำให้ส่วนหางไม่โดนน้ำได้มันต้องเอาส่วนหางเก็บไว้ข้างในใช่ไหมครับแล้วก็หันส่วนหัวออกข้างนอกนึกภาพดูภาพครับเนี่ยส่วนหัวส่วนหัวแล้วก็หันส่วนหางเข้าด้านในเห็นไหมครับเวลาน้ำที่อยู่รอบๆน้ำน้ำเป็นเอาสมมติว่าน้ำโมเลกุลสีเขียวนี่อยู่รอบๆเห็นไหมครับเวลามันเรียงตัวกันมันจะหันส่วนหัวออกไปจับกับน้ำป้องกันส่วนหางไม่ให้โดนน้ำนะครับเพราะนั้นมันก็จะเกิดการเรียงกันกี่ชั้นตามรูปครับกี่ชั้นสองชั้นใช่ไหมครับเนี่ยจะเกิดการเรียงกันเนี่ยชั้นที่หนึ่งดูนะครับอันนี้ชั้นที่หนึ่งอันนี้ชั้นที่สองเห็นไหมครับเกิดการเรียงกันสองชั้นเกิดขึ้นเรียงกันสองชั้นเพื่อไม่ให้ส่วนหางมันโดนน้ำนั่นเองนะครับเนี่ยเรียงสองชั้นเพื่อไม่ให้หางโดนหรือสัมผัสนั่นเองนะครับสัมผัสน้ำโอเคไหมครับเพราะการเรียงกันสองชั้นของฟอสโฟลิปิดนี้เราจะเรียกว่า lipid bilayer นะครับทั้งหมดนี้เรียกว่า lipid bilayer นะครับอ่านว่าเดี๋ยวเขียนคำอ่านให้นะ lipid layer นะครับ การเรียงกันของลิปิดกี่ชั้น bi แปลว่าเท่าไหร่ bi bi แปลว่าสอง layer แปลว่าชั้นนะครับ เนี่ย bi ตัวเนี้ยแปลว่าสอง layer นี้แปลว่า ชั้นนะครับ ลิปิดเมื่อกี้ลิปิดตัว D หายนะแป๊บนึงเพิ่มมาลิปิดเพิ่มตัว D เข้าไปด้วย ลิปิดก็คือโมเลกุลของฟอสโฟลิปิดนั่นเอง เนี่ยอันเนี้ยโมเลกุลของฟอสโฟลิปิดเรียงกันกี่ชั้นนะเมื่อกี้ เพื่ออะไรครับ เออเพื่อไม่ให้หางโดนน้ำเข้าใจไหมครับ เพราะฉะนั้นเยื่อหุ้มก็จะซับซ้อนมากขึ้นนะครับซึ่งลิปิด bilayer นี้มันจะมีคุณสมบัติเพิ่มเติมขึ้นมาครับคือมันจะสามารถคัดเลือกสารผ่านเข้าออกจากเซลล์ได้นะครับอันนี้สามารถ อันนี้สามารถ คัดเลือกสารผ่านเข้าแล้วก็ออกจากเซลล์นั่นเองนะครับ เราเรียกว่าเยื่อเลือกผ่าน หรือเยื่อหุ้มเซลล์นั่นเองนะครับ บางตำราจะใช้คำว่า selective membrane ตำราบางครั้งจะใช้คำว่า permeable membrane ก็ได้นะครับแต่มันเป็นเยื่อเลือกผ่านโอเคไหมครับ lipid bilayer นะครับนั่นคือเยื่อหุ้มเซลล์ต่อมาครับเมื่อมีเยื่อหุ้มเซลล์ชัดเจนแล้วนะครับสารที่เพิ่มเข้ามาต่อมาจากเยื่อหุ้มเซลล์ที่เรียงกันเป็นสองชั้นแล้วนะครับก็คือมันจะมีสารพันธุกรรมขึ้นมาก่อนนะครับเห็นไหมจะมีสารพันธุกรรมสารพันธุกรรมชนิดแรกที่เกิดขึ้นก็คืออะไรเนี่ย อาร์ เอ็น เอ นะครับเห็นนะครับมีสารพันธุกรรมเกิดขึ้นก่อนหลังจากที่มีเยื่อหุ้มเสร็จนะหนึ่งมีเยื่อหุ้มสองมีสารพันธุกรรมนะครับทีนี้เมื่อมีสารพันธุกรรมมันก็จะมีเม็ดนี้มาทำหน้าที่ร่วมกับสารพันธุกรรมครับเรียกว่าไลโบโซมอ่านว่าไลโบโซมโอเคไหมครับสารพันธุกรรมอันแรกที่เกิดขึ้นง่ายๆก็คือ อาร์ เอ็น เอ เข้าใจนะครับซึ่ง อาร์ เอ็น เอ จะทำงานร่วมกับไลโบโซมทำงานร่วมกันแล้วได้อะไรออกมาครับได้โปรตีนครับเพราะฉะนั้นก้อนนี้เนี่ย อาร์ เอ็น เอ กับไลโบโซมเนี่ยมันจะทำหน้าที่ในการสังเคราะห์โปรตีนครับสังเคราะห์โปรตีนต้องทำร่วมกันนะครับอันใดอันหนึ่งทำไม่ได้ต้องทำร่วมกันระหว่าง อาร์ เอ็น เอ กับไลโบโซมสังเคราะห์โปรตีนขึ้นมาทำให้เซลล์มีความซับซ้อนมากขึ้นทันนะครับ โปรตีนที่สังเคราะห์ขึ้นมานะครับ จะใช้ภายในเซลล์ ก็ได้ หรือจะเป็นส่วนประกอบของเยื่อหุ้มเซลล์ก็ได้ โอเคไหมครับ ทันเนาะ โปรตีนที่สร้างขึ้นมา ส่วนหนึ่งก็ใช้ภายในเซลล์ส่วนหนึ่งก็เป็นส่วนประกอบของเยื่อ หุ้มเซลล์นั่นเองนะครับซึ่งก้อนนี้ครับ เนี่ยก้อนที่อาจารย์วงเนี่ยนะครับ <laughs> ก้อนนี้มันเป็นก้อนโปรตีน ก้อน โปรตีน ที่แทรก อยู่ใน เยื่อหุ้ม เซลล์ครับ ทำให้มีประโยชน์นะครับ ตรงเนี้ย ก้อนโปรตีนก้อนนี้ ที่แทรกอยู่ในเยื่อหุ้มเซลล์เนี่ย ทำให้ เซลล์เนี่ยนะครับมันมีกระบวนการ ภายในเซลล์เพิ่มขึ้น ทำให้เกิด กระบวนการ ภายในเซลล์ มากขึ้น นั่นเองนะครับอันนี้คือเซลล์เริ่มต้น นะครับ โอเคนะครับ จากนั้นมันก็จะค่อยมีองค์ประกอบอื่นๆแทรกเข้ามาแทรกเข้ามาแทรกเข้ามานะครับเนี่ยหลังจากนี้ครับ เนี่ย หลังจากนี้หลังจากที่มันมีเยื่อหุ้มเซลล์ที่ซับซ้อนแล้ว หลังจากนี้ จะเกิด องค์ประกอบอื่นๆ เพิ่มขึ้น นะครับ เพิ่มขึ้น เขียนนะครับ นั่นคือ กระบวนการเกิดเซลล์นะครับเกิดโปรโตเซลล์ โอเคเนาะ